1นาทีกับกปถ.
หากผู้ขับขี่พบปัญหาพวงมาลัยสั่นขณะขับขี่ไม่ควรมองข้าม เพราะนั่นเป็นสัญญาณของความผิดปกติของรถ อาการสั่นของพวงมาลัยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น ถ่วงล้อไม่สมบูรณ์ หรือไม่ก็เพราะยางเสื่อมสภาพ เพราะยางจะสัมผัสกับพื้นถนนมากที่สุดเมื่อยางถูกใช้งานเป็นระยะเวลานาน หรือเกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรง อาจจะส่งผลให้ยางเสียรูปทรงของโครงสร้างได้ และส่งผลให้พวงมาลัยเกิดการสั่นได้เช่นกัน นอกจากนี้อาจเกิดปัญหาที่หน้าจานเบรก เบรกมีการสึกที่ไม่สม่ำเสมอกัน หรือที่เรียกว่าจานเบรกคด ซึ่งต้องแก้ไขด้วยการเจียหน้าสัมผัสของจานเบรกให้เสมอกัน แต่หากอาการสั่นของพวงมาลัยเกิดขึ้นในขณะที่ผู้ขับขี่กดเท้าลงไปในแป้นเบรกด้วยน้ำหนักที่มากจนล้อใกล้จะหยุดนิ่ง แสดงว่าระบบบังคับเลี้ยวในส่วนใดส่วนหนึ่ง เช่นลูกหมากคันชักและลูกหมากคันส่งนั้นสึกหรอครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม